จากเหตุการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ภัยพิบัติในครั้งนั้นทำให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงตระหนักถึงความรุนแรงของอุทกภัยที่เกิดขึ้น พระองค์ท่านจึงมีพระราชดำริโครงการแก้มลิงขึ้น เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 โครงการแก้มลิงสามารถแก้ปัญหาอุทกภัย พร้อมทั้งช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับแนวคิดของโครงการแก้มลิง เมื่อพุทธศักราช 2538 ไว้ดังนี้ ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยว แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวี หรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง แก้มลิงเป็นวิธีการบรรเทาปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม โดยวิธีการระบายน้ำแบบแก้มลิงคือ ระบายน้ำจากพื้นที่ตอนบน เพื่อให้น้ำไหลลงคลองพักน้ำที่ชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลง จนต่ำกว่าน้ำในคลอง น้ำในคลองจะไหลลงสู่ทะเลตามธรรมชาติ ต่อจากนั้นจะเริ่มสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิง เพื่อทำให้น้ำตอนบนค่อยๆไหลมาเอง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลดน้อยลง จนในที่สุดเมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในคลอง จึงปิดประตูระบายน้ำ โดยให้น้ำไหลลงทางเดียว โครงการแก้มลิงแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ดังนี้ 1. แก้มลิงขนาดใหญ่ เป็นสระน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ เช่น เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ฝาย ทุ่งเกษตรกรรม เป็นต้น 2. แก้มลิงขนาดกลาง เป็นพื้นที่ชะลอน้ำที่มีขนาดเล็กลง ก่อสร้างในระดับลุ่มน้ำ มักเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง บึง คลอง เป็นต้น 3. แก้มลิงขนาดเล็ก มักเป็นพื้นที่สาธารณะ เช่น สนามเด็กเล่น ลาน หรือสนามในบ้าน ซึ่งต่อเข้ากับระบบระบายน้ำหรือคลอง ความเป็นมาและหลักการ แนวพระราชดำริในการใช้แก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองมหาชัย นอกเหนือจากการแก้ปัญหาน้ำท่วม เป็นแนวพระราชดำริที่มีมากว่า 10 ปีแล้ว คลองมหาชัยเป็นคลองเชื่อมคลองบางกอกน้อยกับจังหวัดสมุทรสาคร และมีคลองซอยเชื่อมออกทะเลอยู่มาก แต่น้ำที่ไหลมาจากคลองบางกอกน้อย มาปะทะกับน้ำเค็มที่หมุนขึ้นมาทางจังหวัดสมุทรสาคร ทำให้น้ำนิ่งไม่ไหล น้ำบริเวณนี้จึงเน่าเสีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงร่างสิ่งที่เรียกว่า แมป เพื่อใช้อธิบายความคิดรวมยอด หรือหลักการและได้กำหนดจุดที่จะทำประตูน้ำและพื้นที่แก้มลิงโดยประมาณขึ้น และให้นำน้ำเค็มผันมาเก็บไว้ในแก้มลิง เมื่อน้ำทะเลหมุน สูงต่างกันโดยประมาณ 50 เซนติเมตร ดังนั้นเมื่อน้ำทะเลลง ก็จะทำหน้าที่เหมือนลูกสูบรถยนต์ สูบเอาน้ำที่ไหลจากคลองบางกอกน้อยไปด้วย ทำอย่างนี้น้ำก็จะไหลเวียน สภาพพื้นที่ พื้นที่คลองมหาชัย บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา จรดแม่น้ำท่าจีน มีคลองสายสำคัญหลักคือ คลองมหาชัย คลองขุนราชพินิจใจ และคลองหลวง มีปตร.ในโครงการแก้มลิงคลองสนามชัย ที่ดำเนินการก่อสร้างแล้ว 10 แห่ง ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน พื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จากการสำรวจสภาพคลองสนามชัย ช่วงต่อจากคลองบางกอกน้อย ถึงคลองขุนราชพินิจใจ พบสภาพน้ำเน่า ดำ มีกลิ่นเหม็น และมีขยะเป็นปริมาณมาก ในช่วงน้ำขึ้นบริเวณแยกคลองสนามชัย และคลองขุนราชพินิจใจ มีสภาพน้ำนิ่งไม่ไหล เอ่อล้นในบริเวณ ความก้าวหน้าของโครงการ โครงการแก้มลิงนับเป็นนิมิตหมายอันเป็นที่สิ่งที่ชาวไทยทั้งหลายได้รอดพ้นจากทุกข์ภัยที่นำความเดือดร้อนแสนลำเค็ญมาสู่ชีวิตที่อบอุ่นปลอดภัย ซึ่งแนวพระราชดำริอันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านน้ำท่วมนี้ มีพระราชดำริเพิ่มเติมว่า ได้ดำเนินการในแนวทางที่ถูกต้องแล้ว ขอให้รีบเร่งหาวิธีปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพต่อไป เพราะโครงการแก้มลิงในอนาคตจะสามารถช่วยพื้นที่ได้หลายพื้นที่